ปลาขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ใส่ลูกยังไม่ทันเสร็จเลยครับปลามันอยู่ใต้ผมนี่ ลงไปแล้วเริ่มลงไปแล้ว ไอ้เหี้ยยังไม่ทันขึ้นปืนเลย ไปแล้ว โอ้ไปแล้ววะนายแอมเอ้ยโอ้ขึ้นนู้นอีกตัวนึงแล้ว โอ้เดี๋ยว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  หันหน้ายิงดีๆก่อน ตกต้นไม้ไปเนี่ย ไอ้เหี้ยปลาเห็นผมครับ เอา นั่งไม่ดีดีกว่า
ยิงอยู่ไม้ใกล้กันน่ะเหมือนเหมือนอยู่คนละที่เลยเนาะ
นะครับ
คนละไม้คนละอ่างเลยเนาะ
โดนตายบัดนี้ เห็นบ่บัดเนี่ย นั่งยิงดีๆแล้วโดนแล้วนะ โดนครับโดนโดน ตายตายเลยตัวนี้ หงายท้องประเด็นเลย เอาไว้นี่ก่อนนะพี่น้อง โดนอยู่แล้วตัวนี้ เดี๋ยวเราขึ้นหลอดใหม่ โดนครับ ว่ามันโดนนะแต่มันคือไม่วิ่งว่ะ <laughs> สายวิ่งออกดังฟู่เหรอ เอา ว่ามันยิงโดนอยู่นะแล้วสายมันทำไมมันไม่วิ่งไปวะ หรือมันไม่โดนวะนายแอม โอ้ไม่โดนปลา ตาย ไม่โดน โอ้งึดหลายว่ะปลาลอยหนึ่งหนึ่งแท้ๆอืออะไรคือเป็นกันนั่นเว้ย ครับปลานิลครับขึ้นมานั่นนะ โดนครับ โดนไปสันไม่โดนอีกแล้วโอ้พี่เลี้ยเอ้ย ตื้นๆเลยเนี่ย แต่ยิงไม่โดนเอง โอ้ พลาดไปเป็นสิบแล้วพี่น้องเอ้ยปลาตื่นหมดแล้ว เป็นยังไงเนาะพอมีพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากมาลองฝีมือนะครับมาลองดูหน่อยครับห้วยยางนะครับปลาลอยดีครับ ยิงมันเลยครับ ขึ้นหัวเลยนะตัวนี้ เฮ้ย ไม่โดนอีกแล้วอ่ะพี่ลีเอ้ยนายแอม <laughs> โอ้เงือดไหล ยิงพลาดเยอะมากครับไปเป็นสิบทีแล้วมันยิงไม่โดนนะ ปลาลอยอย่างดีเลย ระยะก็ไม่ไกลนะแค่สิบ สิบเมตรหน่อยๆสิบห้ายี่สิบ ด้านนู้นก็ยี่สิบ แถวเนี้ยสิบห้าเมตรประมาณเนี้ย ยิงไม่โดนพี่น้อง เดี๋ยว ตั้งสมาธิใหม่เอาดีๆ เมื่อคืนอดหลับอดนอนด้วยนอนตีสองแล้วก็ตื่นตีห้านะ มือสั่น มือไม่นิ่งสมาธิไม่ดีครับ ยิงไม่โดนเลยเอาใหม่พี่น้องฝากให้กำลังใจกันครับ จัดไปครับปลานิลมาอีกแล้วครับตัวขาวโบ๊ะเลยครับหันหลังให้อยู่ครับตอนนี้ โอ้ขึ้นสูงมากเลยแดม เห็นปลากันไหม นี่นี่ พี่น้องเห็นปลากันไหมนี่ เดี๋ยวเอาแว่นใส่ให้ดู นะครับ เห็นปลาไหมครับ นี่เลย ขาวโบ๊ะ เห็นไหม แว่นใส่เข้าไป มันหันหลังให้นะครับปลาตัวนี้ อ่านี่ครับ แว่นออโต้นะครับ อันนี้ มันจะเริ่มหันข้างแล้วครับ ตัวขาวโบ๊ะเลยครับพี่น้อง อ้าว ไอ้เหี้ยแม่ง พอเริ่มหันข้างไปเฉย <laughs> โอ้ ดูในน้ำเหมือนตัวเล็กๆนะ โอ้แสดงว่าไอ้ที่เห็นอยู่ในน้ำขาวๆนี่ เห็นเหมือนตัวน้อยๆนี่บ่น้อยเนี่ยพี่น้อง ปื้อดู โดนตำแหน่งนี้ไม่มีพลาดครับพี่น้อง เดี๋ยว นั่งก่อนจะตกต้นไม้ เอ้ย นี่นะครับปลานิลนะครับโดนตำแหน่งนี้ไม่มีพลาดนะครับ ไซส์สวยครับ น่าจะไซส์โลนะตัวนี้ สุดยอดครับ ฝากกดติดตามมาด้วยครับ ยิงผิดยิงพลาดหลายตัวเลยเอาใหม่พี่น้อง ลุ้นไปด้วยกันครับ ตัวที่สามแล้วตัวนี้สามแต้ม กำลังเก็บปลาอยู่ครับพี่น้อง ปลาอยู่ทางนี้ครับโอ้โหเห็นไหมครับ หัวเขียวเลยครับ ไม่เห็นดึง เอออยู่ใกล้ๆนี่ โอ้ ผมว่าผมก็ยิง คักแล้วเดี๋ยวว่ะ มันคือบทถือว่านะแอม กี่ลอยมานี่เลย ขาวโบะเลยเมื่อกี้นะนั่นๆโบะขึ้นแล้ว โดนครับเนี่ยโดนมาเนี่ย โดนมาเนี่ย สายวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้ว โดนโดนโดน หลุดไปตัวนึงแล้วแบบนี้นะเดี๋ยวรีบดึงกัน อย่าทำให้มันสายหย่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะหลุด โอ้โห ตัวใหญ่อยู่ครับ โดนเต็มเต็มลำตัว ไม่หลุดครับเนี่ย ไซส์สวยครับ โอ้ไซส์ใหญ่นายแอม ไซส์โลล่ะ ตาย แอมจริงนะครับโอ้ตัวนี้ตัวสวยเลยครับ
เงียบจ้อย
<laughs> สู้ต่อไปนะทากาชิ สุดยอดครับพี่น้องนี่ ปลานิลไซโลครับ สุดยอด กี่โมงแล้ววะไม่ท้องร้องแล้วสิบเอ็ดโมง ภาพเริ่มหายแล้วครับ ช่วงประมาณแปดโมงเก้าโมงปลาลอย ปลาลอยดีจัง ตรงนี้นะ ลอยมาเต็ม ตัวขาวโบ๊ะโบ๊ะ สายสายมาปลาเริ่มหายแล้วครับ เห็นปลากันไหมครับเนี่ยครับ ปลาอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเอาเว้น เห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดูว้าบปลายไม้เลยครับ อ่ะเอาแว่นออก เห็นปลากันไหม อ่ะเอานี่ใส่เข้าไป นี่ <laughs> แต่ผมยิงไม่โดนนะนายแอม นี่วันนี้ก็ไม่ได้เอาอะไรมากินครับก็ เขาเรียกอะไร ข้าวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งครับ เด้อเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ลูกหลานเอาคบมากินกับลูกกับหลานเด้อให้ได้ให้มันมีโชคมีลาภ ปักรักษาเด้อ
โอ้ปลานิลตัวใหญ่
ไหน ไหน โอ้ยกำลังกินข้าวอยู่สัตว์เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหดิ่งดิ่ง
แม่หมอกปลาใหญ่ครับ ไหนวะนู่น
ไอ้ขึ้นสวยเลยอ่ะ
ลงไปแล้วแดม ต้นไม้ก็ดิ้นเว้ยเล็งไม่ได้เมื่อกี้ แหมกำลังกินข้าวอยู่เลย ตัวใหญ่จัดตัวเนี้ยเกือบสองเลยมั้งเนาะ
โอ้ยหนาเตอะเลย สายนิ่งเนี่ย
เอ้ามันคือดิ้นอยู่นั่น โดนได้นั่นน่ะ <laughs> สายนิ่งแต่ว่า หญ้าคือดิ้นดึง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 อยู่นั่น เอาอะไรวะ ปลาหรือเปล่า โดนไหมน่ะ โดนโดนต้องโดนนี่โอ้ หญ้าดิ้นอยู่นะพี่น้อง โดนผมว่าต้องโดนว่ะ ไอ้โดน <laughs> โดนแหนม <laughs> โดนโดนโดนอยู่ ว่าอยู่เอายาบดิ้นดิ้นอยู่ ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าขึ้นนั่งอยู่ข้างบนนู่นมันหันหน้าไปทางนู้นแล้วปลามัน เข้าหน้านี่มันต้องยิงทางฝั่งทางนี้เอียนตัวยิงยาก เลยมานั่งอยู่ตรงนี้จอบยิงเอาหน้าเดียวตรงนี้แหละ คอยติดตามดูกันว่ามันจะขึ้นอีกหรือเปล่าครับ วันนี้นะครับดู เทสแว่นให้ดูนะครับตรงปลาย ขาแว่นผมนี่นะครับมันจะมียอดหญ้าอยู่ใต้น้ำนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าฟ้ามันสะท้อนนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอาแว่นตัวนี้ใส่ให้ดูนะครับ เลนออโต้นะครับ นี่นะครับ ตัดแสงออกนะครับเห็นยอดหญ้าใต้น้ำนะครับ ถ้าเอาออกมันจะขาวแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป เห็นชัดเจนครับ แว่นเลนออโต้ครับ ได้ทั้งกลางแจ้งและก็ในร่มนะครับ ตัวเดียวจบเลย ตอนนี้ก็ พายเรือกลับบ้านแล้วครับ เวลาบ่ายสองโมงนะครับ ปลามันไม่เข้าก็เลยตกลงกันกลับบ้านดีกว่า ปลามันจะเข้าแต่ช่วงเช้านะพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันบนฝั่งแล้วกันนะครับ นี่ครับ ปลาชะโดใหญ่ครับใหญ่จริงๆครับพี่น้อง
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่จัด
ตัวนี้ มีแปดบวกครับตัวนี้ สุดยอด นี่ครับผลงานของเอกไดวิ่งนะครับ กระสอบนึงครับเต็มกระสอบครับ
เออ
อืม
โอ้ตัวนี้ไฟน้ำแล้วนะ
ตัวสวยครับปลานิลตัวเล็กผมไม่ยิงนะครับตัวเล็กนะ
ยิงไม่ถูกเลย
อืม ยิงแต่ตัวใหญ่นะครับ <laughs> ก็ได้แค่นี้ครับผลงานวันนี้ปลานิลสี่ตัวแล้วก็ปลาชะโดตัวหนึ่งปลานิลก็ไซส์สวยๆครับ
ดูฝีมือเซียนกัน
นี่ฮะ นี่นะครับปลานิล ปักเอฟแล้วก็ปลาชะโด นี่นะฮะ ห้าแต้มครับห้าแต้มครับวันนี้ผลงานพี่ลีกี่แต้ม
ใหญ่
เว้ย ผลงานพี่ลีก็ไม่เหี่ยวครับ แต่รู้สึกว่าใครใครเหี่ยวนะวันนี้นะ
ผมเลี้ยงไว้ก่อน
ใครเหี่ยวนะ
ผมเลี้ยงไว้ก่อน
ใครเหี่ยวนะ
เดี๋ยว
อ่ะ ผลงานก็ประมาณนี้พี่น้อง
จนมือระเบิด
ผมได้ สี่ตัวปลานิลแล้วก็ปลาชะโดตัวหนึ่งยิงปลาชะโดขาดไปตัวหนึ่งแล้วก็ปลานิลขาดไปตัวหนึ่งนอกนั้นยิงผิดไปประมาณสักสิบกว่าตัวครับ ปลานิลเยอะครับตอนเช้าลอยลอยดีมากเลยสุดยอด
เลย
นี่ผลงานนะครับวันนี้
คนนี้นี่
ถ้ายิงโดนหมดทุกนัดนี่เอาปลากลับบ้านไม่ไหวครับ
คนนี้นี่ได้ยิงจนไฟลุกแล้ว
ได้ยิงแล้วผมก็ มีไฟนี่เนี่ย
ผมยิงจนเชือกยางผมจะขาดอะดูดิ นี่
มีไฟนี่เลยเนี่ยถ้าผมเนี่ย
ยางหม้อขาดอะพี่น้อง ดูปลานิลปลาชะโดดูนี่ เจ็ดโลครับดูนี่ ปลานิลก็ไซส์สวยๆครับ
อยู่ไหน
ไซส์ไซส์โลครับปลานิลไซส์โล สุดยอดครับผลงานวันนี้ ผลงานวันนี้ก็ถือว่า ไม่เข้าตากรรมการเท่าไหร่นะครับยิงจนท้อวันนี้ ก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่พี่ดำฮะ
ครับ
ขอบคุณพี่ดำอ่าแล้วก็
ครับ
พี่ใหญ่ นะครับแล้วก็น้องอะไรนะ
ที่ครับ ที่
น้องเต้ น้องอะไรนะ
ที่
น้องเท่ นะครับเจ้าถิ่นนะครับที่พามาเปิดประสบการณ์วันนี้นะครับแต่ว่าฝีมือผมยัง อ่อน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  ก็จะซ้อมให้หนักกว่านี้นะครับจะได้แม่นๆจะได้มีผลงานให้พี่น้องได้ดูกันเรื่อยๆใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ ต้องมีมาแก้ตัวแน่นอนไม้นี้ คอยติดตามรับชมกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อ่ะ
สวัสดีครับ
แก้ว
สวัสดีครับ